ว่าไงน้องสาว เอาไหวหรือเปล่า baby baby you know it's going down เอาละแล้วเอายาวไปละคืนเนี้ยสักเมีย baby แล้วน้องเอาไว้
สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับ ABNO me Answer รายการที่หาคำตอบให้คุณ ไม่ต้องแอ๊บ ไม่ต้องแบลเรามี answer ให้คุณแน่นอน คุณเคยคิดไหมครับว่าถ้าวันหนึ่งแฟนของคุณ ดันทำเรื่องที่คุณรับไม่ได้ มีชู้มีกิ๊กได้หน้าลืมหลัง ได้หลังลืมหน้า หายหัว นัดไม่ตรงเวลา ซกมก แอบจิต วิปริต วิตถาร จนคุณทนไม่ไหว กลายเป็นระยะสุดท้าย อย่างนี้มันต้องเลิกสถานเดียว เลิกสถานเดียว แต่ในเมื่อมันเลิกกันดีๆไม่ได้ครับ คุณจะมีวิธีการยังไง วันนี้ผมจะไปถามทั้งคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายว่า บอกเลิกแบบไหนให้เจ็บใจมากที่สุด
ทองหล่อเอกมัยไปต่อไหนปะครับ You been fly all night baby you're my type หุ่นเป๊ะหน้าใสแบบว่าไหนเลยอะสาวสาวจะทิปสิ I got ya She look nasty bitchy กากาเข้ามาชิดจะ kiss me I touch her มากระซิบบอกทูพีน่ารัก
บอกเลิกกับแฟนแบบไหนฮะที่เจ็บใจที่สุดครับ
ก็ถ้าเกิดว่าเขามาพูดกับเราใช่ไหมว่าเขามีคนอื่นเนี้ยเราก็จะบอกเขาไปเลยว่าฉันมีก่อนเธออีก
แล้วมีจริงป่ะ
ไม่มีแต่พยักหน้าไปนะเมื่อกี้ไม่มี
น่าจะมีสักคนแหละมั้ง
ไม่มี
จริงเหรอ
<laughs> มีแฟนใหม่แล้วรวยด้วย รวยมากหล่อ
ประมาณไหน <laughs> มองหน้า ถามประมาณไหนมองหน้า หาคนที่รวยกว่าไปเรื่อยๆพอสู่คนนี้หมดแล้วก็จะย้ายไปสู่คนใหม่
ก็คบกับเขาไปก่อน แล้วก็มาเจอกันอีกทีคือมีแฟนใหม่มาแล้วมาด้วยกันเลย ให้มันตึงกันไปเลยอะ
แล้วจะบอกกับแฟนเก่าว่าไง
นี่แฟนใหม่เรา แค่นี้ก็เจ็บแล้วป่ะ
แล้วแฟนใหม่เนี่ยมันมีอะไรดีกว่าแฟนเก่า
คนนั้นอ่ะเดี๋ยวเรียบเรียงไม่ถูก คนนั้นแบบ คนนี้อ่ะให้ได้ในสิ่งที่เราต้องการแต่คนนั้นให้ไม่ได้
โอ้ พาแฟนใหม่มาเย้ยเลย เอาให้ตึงกันไปเลย
อะไรคือตึงอ่ะ
<laughs> ก็ให้แบบพูดอะไรไม่ถูกไงแบบอ้าวช็อกอ่ะ คือช็อกกันไปเลยช็อกกันไปข้างหนึ่งเลยแบบอ้าวมึงเป็นแฟนกูไม่ใช่เหรออ้าวนี่ใครอะไรอย่างงี้
ก็คงต้องทำตัวเป็นโรคจิตมั้งครับแอบไปดึงดูเกงในอะไรเงี้ยแกล้งจับนู่นจับนี่อะไรเงี้ยจับนมมั้งครับ
คิดว่าถ้าเราทำอย่างเงี้ยแฟนเราจะเลิกกับเราไหม
มันไม่เลิกมันก็ต้องเลิกอะพี่ <laughs> ถ้าขนาดนี้ละ
แม่มาด้วยนะคะ จะบอกว่า <laughs> ก็ว่าไปหาคนอื่นเถอะเราดีเกินไป
เราดีเกินไปนี่คือ
เราดีเกินไปคือ
เธอดี
ใช่ <laughs> เราดีเกินไป
ให้ไปหาคนอื่นเถอะ เอ๊ะมันยังไงฮะเดี๋ยว คือเราอะดี
ค่ะ
แต่แนะนำให้มันไปหาคนอื่น
ใช่ มันเลวเกิน
อ๋อนี่แหละมันถึงเจ็บไงมันถึงเจ็บไง
เอาเพื่อนเขาเลยค่ะ ใช่ฉันเป็นแฟนกับเพื่อนเธออย่างงี้ก็ไม่ต้องให้เขารู้อย่างงี้ให้เขาเจ็บ
คือเอาเพื่อนสนิทของ
แฟนของเราเลย
มาเป็นแฟนใหม่
ใช่ หักหลังมันเลยเต็มๆไม่ต้องให้มันรู้ เชื่อหนู
และนี่กำลังแชทกับเพื่อนสนิทของแฟนอยู่ใช่ไหมฮะ
ใช่
คุยไปถึงไหนแล้วฮะ
กำลังเนี่ยจะนัดกันมาเที่ยวคืนนี้แหละหนีแฟนมาเนี่ย
อันนี้เอาความจริงมาพูด
เออแล้วพี่จะมาอันนี้เนี่ยเดี๋ยวแฟนหนูรู้เลยเนี่ย
เอา
กำลังจะแก้แค้น
ชิปทลายหายกันแน่
ขนเสื้อผ้าผู้ชายไปให้แม่เขาแม่ผู้ชาย แล้วบอกแม่เขาว่าเอาลูกเขามาคืนไม่เอาแล้ว
แล้วถ้าแม่เขาตอบว่าท่านก็ไม่เอาเหมือนกันทำไง
กองทิ้งไว้ตรงนั้นแหละ แกมันแค่น้ำลายฉันถมลงไปฉันไม่เก็บขึ้นมากินขึ้นมาใหม่หรอก
ขออีกรอบ ขออีกรอบ
แกมันแค่น้ำลายที่ฉันบ้วนทิ้งลงไปฉันไม่เก็บขึ้นมากินใหม่หรอก
ผมจะจุดธูป เอาข้าวตอกดอกไม้ใส่กระเป๋า เอาเสื้อผ้าใส่กระเป๋าให้มันหมดเลยไปมาแล้วมึงไปเถอะอีเอ้ยซ่อมใหม่ก็ได้ปะ ครับเปิ้นชอบประจายเปิ้นขึ้นแล้วเปิ้นชอบประจายนะเนาะตัวน้องมึง
ก็ผมไม่เคยบอกเลิกใครครับมีแต่คนบอกเลิกผม
เขาบอกเลิกคุณเรื่องอะไรฮะ
ก็คงมีคนใหม่ครับ
คือใครมีคนใหม่ครับ
เขาสิครับ ไม่ใช่ผมแค่นั้นผมคิดได้อย่างเดียวว่าอย่ามาเสียดายกูทีหลังครับ
บอกเลิกแล้วครับ
ครับ
ก็อย่างแรกเลยครับผมจะไปเยี่ยวหน้าบ้านเยี่ยวหน้าประตูบ้านให้รู้ว่าบางครั้งเขาทำกับเราเจ็บมาก
เขาเคยมาเยี่ยวหน้าบ้านปัดเลยครับ
ก็ยังครับแต่ผมทำก่อนพาไปกินข้าวร้านอาหารดีๆหน่อยละกัน
กะว่ามือนั้นสักกี่พันฮะ
20,000 เลย
20,000 เลย
ไม่จ่ายหนีเลย ให้เขาจ่าย
ชื่ออะไรครับผม
ครับผมฟุกร้องนำของ City Mile ครับผม
ผลงานล่าสุดเป็นไงบ้างครับ
ก็เพลงทดเวลาฮะก็ถือว่า เพื่อนๆและแฟนๆให้การตอบรับเป็นอย่างดี
บอกเลิกกับแฟนแบบไหนให้เจ็บใจมากที่สุดฮะ
กูมีทางของกูที่ดีรออยู่ครับ มึงก็ไปตามทางของมึงซะครับคือมันแบบมันขี้บ่นเราฮะแบบแอบเที่ยวกลางคืนบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยมึงแม่งไม่ฟังกูบ้างอะไรเงี้ยแต่ไม่ใช่ผมทำหมดแล้วอะแต่มันก็มันจะหาเรื่องมาบ่นเราอย่างเงี้ยตลอดอะไม่ว่าจะเรื่องอะไรเงี้ยจุกจิกจุกจิกแม่งบ่นอยู่นั่นแหละ
น้องฟิล์มมีแฟนแล้วยังจ๊ะ
อ๋อไม่มีจ้ะ
ไม่มีเราลองมาคบกันก่อนไหม
ได้ปะล่ะ
บอกยังไงดีให้มันเจ็บใจมากที่สุดฮะ
เฮ้ยมึงอ่ะพลาดแล้วมึงอ่ะคบที่มาคบกูอ่ะมึงไม่รู้หรอว่ากูก็เป็นกระเทยอะไรอย่างเงี้ยก็ดูลูกกระเดือกดูสิคะพี่ยังไม่ได้ผ่าตัดเลยเนี่ย <laughs> เฮ้ยมึงไม่รู้หรอ <laughs> ได้พอไหม
โอเคแค่นี้ผมก็อยากจะเลิกคุณแล้วครับ
ไม่บอกค่ะอยากเลิกก็ไปเลยทิ้งไปเลยไม่บอกหายไปเลยเจ็บดีเจ็บสุด <laughs> เพราะว่าเคยโดน
สวยกว่ามึงกูก็ได้มาแล้วอ่ะ กูมีใหม่ละ
สัดส่วนมันต้องประมาณไหนที่ว่าดีกว่า
36 24 33
การศึกษาครับ
ปริญญาตรีมีงานทำมีสมองฉลาดขยัน
บอกเลิกยังไงให้เจ็บใจที่สุดฮะ
คนนี้ดีกว่า
คนนี้
ก็ตอนแรกก็อาจจะพาไปแบบพาไปที่เคยเจอกันครั้งแรกใช่ป่ะคะก็ค่อยนัดเจอกันเราไปก่อนไปกับอีกคนนึงซึ่งเรากะว่าจะคบด้วยอยู่แล้วอ่ะฮะแล้วก็พอเขามาปุ๊บก็ตอนแรกก็คุยกันบอกว่าเนี่ยเป็นเพื่อนนะอะไรอย่างเงี้ยก็ให้รู้จักกันสักพักนึงแล้วก็ค่อยบอกว่าเนี่ยเราคิดว่าเธอดีเกินไปแต่สำหรับเราอ่ะเหมาะกับคนนี้มากกว่าอะไรประมาณนี้ค่ะ
ร้ายร้ายร้าย
ก็
อาจจะไม่บอกเลิกตรงๆอะค่ะ แต่ก็คือคิดว่าผู้ชายเนี่ยคงจะแบบว่าไม่ชอบให้แฟนเนี่ยไปคบเพศเดียวกันอะก็คือ คบทอมอะค่ะประชดมันไปเลย ก็คือในเมื่อผู้ชายมันดีไม่ได้ก็คบผู้หญิงแม่งเลยดีกว่า
ก็แบบว่าพาแฟนใหม่ไปเย้ยเลยค่ะ แล้วก็กระซิบข้างหูว่าแฟนใหม่ฉันอะใหญ่กว่าของเธออีกอะไรเงี้ย
อะไรใหญ่
อะไรเดียคิดเอาเองดี
อะไรอะ
ดูจากสายตาดูจากสายตา
เหรอ
นมเธอเล็กมากเกินไปผมอยากมีแฟนเป็นผู้ชายบ้างน่าจะดีกว่า
แล้วผู้ชายนมมันจะใหญ่กว่าแล้วฮะ
ล่ำ
เธอเหมือนจะใช่นะแต่ว่าเธอไม่ใช่ของฉันเธอไม่ใช่สิ่งที่ดีที่สุดของฉัน
บอกเลยฉันเลิกกับคุณเพราะว่าแฟนใหม่ฉันหุ่นดีกว่าและลีลาเด็ดกว่าคุณเยอะกล้ามใหญ่กว่าลีลาเยอะกว่าดีกว่า <laughs> หน้าตาเอาไว้ก่อนพี่ต้องลีลามาก่อน
บอกว่าคุณปากเหม็นมากให้ไปซื้อลิสเตอรีนสัก1โหลครับเอามากรอกปากให้มันแบบ สะดุ้งสะเทือนถึงฟันกรามอะพี่ไม่ไหวละคืออยู่ใกล้ด้วยนี่คือแบบโพรงจมูกแทบอักเสบอะ
บอกเลิกแบบไหนที่เจ็บใจที่สุดฮะ
ก็เดินไปหาแล้วบอกว่าแฟนใหม่คุณเด็ดกว่ามึงอีกอันนั้นอะอันนั้นใหญ่อะไรอย่างงี้ขาเขออะไรว่ากันไป เราก็รู้อยู่แล้ว ก็เด็ดจริงก็ใหญ่จริง
ก็ที่บอกว่าที่บอกเลิกไปเนี่ยไม่ใช่ว่ามีคนใหม่แล้วนะเพราะอย่างเธออะไม่จำเป็นต้องมีคนใหม่ก็สามารถเลิกรักได้อยู่คนเดียวได้
คิดยังไงกับผู้ชายใส่หมวกฮะ
สงสัยหัวล้านมาก
ก็บอกเขาไปว่าใครอยากได้ก็เอาไปเถอะไม่มีค่าอะไรที่จะต้องเสียดายก็เราหมดรักเขาแล้วเขาก็ไม่มีค่าสำหรับเราอะค่ะ
พร้อมจะมีรักครั้งใหม่แล้วหรือยังครับ
ยังอะค่ะ
เหตุผลอะไรครับที่ทำให้เราไม่ได้เป็นแฟนกัน
ไม่ใช่เนื้อคู่ค่ะ
ก็บอกเลิกธรรมดาเนี่ยแหละสงสารเขาอะสงสารคนที่โดนบอกเลิกก็แค่นั้นก็ช้ำใจพอแล้วอะเข้าใจปะ
อ๋อเพราะว่าเลิกกับคนสวยๆอย่างเราเนี่ยเขาก็ช้ำใจมากพออยู่แล้วใช่ไหม
ใช่
ก็เจ็บปวดกันไปทั่วหน้าเลยนะครับผมหลากหลายความคิดเห็นมากมายนะครับเลือกเอาไปใช้กันได้ครับถ้าชีวิตรักมันไปด้วยกันไม่ได้จริงๆแต่ผมคิดว่าการแก้แค้นมันไม่ใช่เรื่องดีนะครับแต่ถ้าเราไปด้วยกันไม่ได้จริงๆก็ไปหาใหม่นะครับวันนี้ขอบคุณร้านพาเพลิน คอฟฟี่ แอนด์ เรสเตอรองต์ ครับ ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ดีๆและที่นั่งสบายๆให้กับเรา ส่วนคราวหน้าคำถามที่เราจะไปถามนั้นจะเป็นอะไรเพศไหนและถามใครติดตามพวกเราได้ครับที่ www.facebook.com/abnomeanswer ย้ำนะครับ abnomeanswer ย้ำอีกทีนะครับ abnomeanswer ไม่ต้องแอปเรามี answer แล้วเจอกัน
ว่าไงน้องสาว ไหวหรือเปล่า baby
เลิกกับแฟนนะครับขี้ไว้บนเตียงมันเลยแล้วกัน
ขี้ไว้ส่วนไหนของเตียงฮะ
น่าจะกลางๆเผื่อมันเลอะข้างๆขี้เกียจเก็บ
แล้วถ้าเกิดมันยังไม่ยอมเลิกอะฮะ
ก็ให้พิธีกรมาช่วยอมขี้
ให้ผม
อมขี้บ้วนใส่หน้ามัน
แล้วถ้ามันไม่โดนอ่ะพี่
อ๋อมันหลบได้โอ้ตอนนั้นมึงตกใจมึงต้องกลืนเข้าไปหน่อยละ
คือให้ผมอะไปอมขี้
ใช่ใช่
แฟนพี่
ใช่
พี่ไม่อมด้วยกันหน่อยเหรอ
ก็อมคนละครึ่งก็ได้
แล้วเราจะพ่นไปพร้อมกัน
ไม่เราพ่นใส่กันก่อนซ้อมซ้อมซ้อม
คือเราต้องซ้อมด้วยกันก่อน
ใช่เราต้องให้เกียรติผู้หญิงเราต้องซ้อมให้แม่นก่อน
นะฮะ
ครับแล้วก็พ่นใส่มันเต็มที่ รับรองเลิก
เลิกแน่นอน
ชัวร์
100%
เปล่าเนี่ยตอนนี้ต้องเลิกแล้ว
ก็ยังไงฝากรายการของคนเชียงใหม่ด้วยนะฮะ แอป No Me Answer ครับ
แฟนไปไหนแล้วล่ะทองหล่อเอกมัยไปต่อไหนปะครับ You fly all night baby you're my type หุ่นเป๊ะหน้าใสแบบว่าไหนเลยอะสาวสาวทิปซี่อากาศ